เอ ศุภชัยย้อนเล่าความยากเย็นกว่าจะได้เวียร์ ศุกลวัฒน์มาเป็นพระเอก เรียกได้ว่าเป็นผู้จัดการและนักปั้นดาราชื่อดังสำหรับเอ ศุภชัยที่พาหนุ่มหล่อสาวสวยหลายคนเข้าวงการบันเทิงจนมีชื่อเสียงโด่งดังล่าสุดเอได้มานั่งพูดคุยในรายการที่มีมดดำคชาภาเป็นพิธีกรซึ่งในบางช่วงบางตอนของรายการมดดำถามว่าจริงไหมวันหนึ่งยังไม่ได้ถอนทุนคืนจากนางเอกดังเลยแล้วเขาก็ชิ่งเราไป ซึ่งพี่เอบอกว่าจริงค่ะก็ได้แต่ทำใจแล้วก็เข้าใจในทุกอย่างปรับ mindset ให้ได้แล้วทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหามดดำถามต่อว่าเคยปั้นดาราคนหนึ่งหมดไปมากสุด 3-4 ล้านจริงไหมซึ่งพี่เอบอกว่าจริงบางคนมากไป 5-7 ล้านก็มีบางคนแก้จมูก 4-5 รอบก็มีถามว่าจากนี้จะไม่ปั้นดาราอีกแล้วใช่ไหม พี่เอบอกว่าเหมือนกับว่าเหนื่อยแล้วเพราะเราอยู่ตรงนี้มา 25 ปีแล้วแล้วจิตใจเราตอนนี้มันไม่สามารถทนความผิดหวังเสียใจในบางเรื่องได้ตอนนี้อยากมีความสุขแล้วอยากใช้เงินที่เราหามาแล้วก็อยากทำประโยชน์ให้กับสังคมใครลำบากหรือมีปัญหาอะไรในวงการบันเทิง ก็เดินมาเลยถ้าช่วยได้ก็จะช่วยนอกจากนี้พี่เอก็ได้เล่าถึงเส้นทางกว่าจะมาเป็นเวียร์ ศุกลวัฒน์ว่าพี่เวียเป็นอะไรที่เหนื่อยมากกว่าจะเอามาเป็นนักแสดงได้เพราะเขาไม่ได้อยากทำงานด้านนี้เขาเรียนมาทางด้านวิศวะแล้ววันนั้นคุณแดงสุรางค์ เปรมปรี เขาเห็นเวียจากรูปภาพและชอบมากเขาก็เรียกให้มาดูตัวแต่เวียก็ไม่มาเขาไม่ชอบสายนี้ก็เลยโทรไปคุยกับคุณแม่ของเวียซึ่งคุณแม่ก็ช่วยและพาเวียมาด้วยความที่เวียไม่อยากเป็นดาราอยู่แล้วก็ใส่รองเท้าแต่มา แต่งตัวยังไงก็ได้เพื่อที่ว่าผู้ใหญ่เห็นจะได้ไม่เอาด้วยความที่เราก็ฉลาดแกมโกงมาก่อนก็เอาช่างหน้าช่างผมดักรอที่สนามบินดอนเมืองเตรียมคอสตูมรอเลยเพราะรู้ว่าเวียต้องทำแบบนี้ก็ลากเวียไปแล้วจับแต่งตัวเลย